ครับชื่ออภิชาติ ปีปทุมนะฮะอยู่รุ่นยี่สิบเอ็ดวิศวะลาดกระบังนะฮะภาควิชาไฟฟ้า งานที่เราทำก็คือเป็นงานทางด้านวิศวะไฟฟ้าเป็นหลักแต่เป็นไฟฟ้าของโรงงานอุตสาหกรรมโตกับ field นี้มาตลอดเลยก็คือขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอุตสาหกรรม ลักษณะของลาดกระบังสมัยก่อนเนี่ยเมื่อปีสองห้าเนี่ยมันเป็นสถาบันที่ไม่ใหญ่ก็คือมีไม่กี่คณะก็มองไปเราก็เห็นจะทุ่งนากลับไปกลับก็ส่วนใหญ่เราก็ต้องใช้รถไฟในการไปกลับบ้านเพราะว่า ถนนหนทางไม่ได้เจริญเท่านี้เราก็จะอยู่กันแบบแน่นๆนิดนึงก็คือลักษณะของคณะหนึ่งส่วนวิศวะเนี่ยก็มีแค่แค่สองร้อยสิบคนในรุ่นผมนะฮะใช้คำว่ารู้จักกันหมดดีกว่ามีความรู้สึกว่าเป็นสถาบันที่มันอบอุ่นความที่เราอยู่ใกล้ชิดกัน ก็มีความภูมิใจมาตั้งนานแล้วครับในการที่เรียนลาดกระบังอะเพราะว่าจบมาก็ มีความรู้สึกภูมิใจว่าได้เอา หลักสูตรที่เรียนมาเนี่ยเอามาใช้งานเยอะมากเราจบมาจากลาดกระบังเนี่ย เราก็ต้องกลับไปตอบแทนเขา ก็ตอนนี้ก็ท่านอธิการเองก็ทำอะไรค่อนข้างจะเยอะนะฮะก็เห็นแล้วว่าการเติบโตของลาดกระบังเนี่ยมันมันมันต่างกันเยอะ อยากเห็นเป็นมีอันดับที่ดีของในประเทศและในทั่วโลกมีการก้าวขึ้นมาเป็นอันดับเด่นๆก็คืออันดับต้นๆก็คิดว่าเท่าที่ดูจากท่านอธิการเองก็เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงก็จากการที่ท่านวางไว้ก็คือต่อไปการถ่ายทอดเนี่ยถ้ามันยังเป็นอย่างนี้เรื่อยๆก็คิดว่าก็อยากจะเห็นหวังว่าตรงนี้จะเกิดขึ้นและเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆครับ น้องๆนะก็ทุกคณะนะฮะก็ก็เห็นแล้วว่าลาดกระบังก็เติบโตมามากก็คือมีหลายคณะมากขึ้น อยากเห็นก็คือความเป็นมีความสามัคคี อยากเห็นน้องๆเนี่ยตั้งใจเรียนก็คือเอาความรู้การศึกษาเนี่ยมาใช้ก็จะได้เป็นบุคลากรที่ดีของประเทศครับ